การหาช่วงเชื่อมั่นนะครับ ในการหาช่วงเชื่อมั่นนั้นจะไม่สามารถหาช่วงเชื่อมั่นของความแตกต่างรวมได้นะครับ เนื่องจากไม่ใช่ค่าที่น่าสนใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้วิจัยอาจจะสนใจหาความแตกต่างระหว่างสัดส่วน สอง กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นร้อยละของเด็กที่ก้าวร้าวเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ เมื่อเปลี่ยนจาก จากการว่ากล่าวเป็นการใช้การตีนะครับ ก็คือเราสามารถหาจะใช้สูตรความแตกต่างระหว่างสัดส่วนผ่านตัว C-test proportion C-test ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราเอา พี หนึ่ง ลบด้วย พี สอง นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนที่ชอบ คนที่ ร้อยละของเด็กที่ก้าวร้าวนะครับ ในคนที่ถูกว่ากล่าว ลบด้วยร้อยละของเด็กที่ก้าวร้าวในกลุ่มที่ตีนะครับ ก็คือเอา พี หนึ่ง ลบ พี สอง แล้วก็บวกลบกับตัว critical value คูณกับตัว standard error นั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับว่า จำนวนผู้ใช้สินค้าเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ หลังจากออกโฆษณาเพื่อกระตุ้นยอดขายนะครับ แล้วก็เก็บเราก็เก็บข้อมูลจากประชาชน สองร้อย คนก่อนและหลังโฆษณานะครับ แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้เก็บข้อมูลจากคนเดียวกันทำให้เป็น independent groups นะครับ ก่อนออกโฆษณาเก็บข้อมูลนะครับ ได้ p เท่ากับ จุดหนึ่งห้า หลังออกโฆษณานะครับ ได้ p เท่ากับ จุดสองห้า เราสร้างตัว confidence interval ออกมาแทนสูตรตึ๊บๆนะครับ ได้ confidence interval เท่ากับ ลบจุดหนึ่งแปด ถึง ลบจุดศูนย์สอง นะครับ ก็ ก็ได้ รูปตามแบบนี้นะครับ ก็สรุปว่าจากข้อมูลทำให้มีความเชื่อมั่นระดับ จุดเก้าห้า นะครับ ว่าหลังจากออกโฆษณาแล้วทำให้มีผู้ใช้สินค้าเพิ่มขึ้นจากประชากรทั้งหมดอยู่ในช่วงร้อยละ สอง ถึงร้อยละ สิบแปด นะครับ การหาขนาดอิทธิพลนะครับ ก็ ถ้าเกิดเรามีตารางไขว้แบบสองคูณสองนะครับ เอ่อ เช่น เอ่อการเปรียบเทียบระหว่างคนที่รักษาด้วย chemotherapy นะครับ กับคนที่ไม่รักษาเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสตายหรือไม่ตายแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ก็ เราจะสามารถใช้ความแตกต่างระหว่างสัดส่วนหรือว่า proportion difference นะครับ อัตราส่วนของความเสี่ยง risk ratio หรือว่าอัตราส่วนของแต้มต่อก็คือ odds ratio ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดหากเป็นตารางที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ และถ้าเราจะใช้ขนาดอิทธิพลเหล่านี้ เราก็ต้องให้แปลงตารางขนาดใหญ่ให้เป็นตารางไขว้แบบสองคูณสองก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามี เเราสำรวจคนสีผิวต่างๆ ในคนทวีปต่างๆนะครับ ดูเป็นคนยุโรปเป็นคนขาวคนดำคนเหลืองเท่าไหร่ เอเชียเป็นคนขาวคนดำคนเหลืองเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ เราต้องการเราสนใจนะครับ เพียงแค่คนยุโรปกับอเมริกาเหนือนะครับ แล้วเราต้องการเปรียบเทียบระหว่างคนขาวและคนอื่นๆนะครับ คือเราสามารถที่จะทดสอบระหว่างคนยุโรปกับคนที่ไม่เป็นยุโรปก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกเฉพาะยุโรปกับอเมริกาเหนือก็ได้นะครับ แล้วคนขาวอาจจะเปรียบเทียบแค่ขาวกับดำหรือก็ขาวกับอื่นๆก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจัดตารางสองคูณสองในรูปแบบไหนนะครับ จากตารางนี้นะครับ คนยุโรปเป็นคนขาว เก้าร้อย คนอื่นๆ หนึ่งร้อย คนนะครับ คนอเมริกาเหนือเป็นคนขาว ห้าร้อย คน คนอื่นๆ ห้าร้อย คนนะครับ ได้ proportion ของคนยุโรปเท่ากับจุดเก้านะครับ proportion ของคนขาว และ proportion ของคนขาวในอเมริกาเหนือเท่ากับจุดห้านะครับ odds ก็คือคนยุโรปเท่ากับ เก้า แล้วก็คนอเมริกาเหนือเท่ากับ หนึ่ง นะครับ แล้วก็หาตัว proportion difference นะครับ เท่ากับจุดเก้าลบจุดห้าเท่ากับจุดสี่นะครับ risk ratio เท่ากับ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ odds ratio เท่ากับ เก้า นะครับ กรณีนี้คุณอาจจะใช้ค่า Cohen's W ในการทดสอบได้นะครับ ซึ่ง Cohen's W นะครับจะเท่ากับ square root ของ chi square หารด้วย n นะครับ ก็มีเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับ จุดหนึ่งน้อย จุดสามปานกลาง จุดห้ามากนะครับ ก็จากข้อมูลนี้นะครับ chi square เท่ากับ สี่แปดเก้าสี่จุดสี่สี่ W เท่ากับ square root สี่แปดเก้าสี่จุดสี่สี่ หารด้วย หกพัน นะครับ เท่ากับ จุดเก้าศูนย์สาม ในการหากำลังนั้นนะครับ เราก็ใช้โปรแกรม G-Power ได้นะครับ เราก็เลือกสถิติกลุ่มด้วยการทดสอบคือ chi-square นะครับ แล้วก็เลือกสถิติที่ใช้ทดสอบคือ Goodness of Fit Test Contingency Table นะครับ แล้วก็เลือกหากำลังในการทดสอบโดยการกด post hoc นะครับ วิธีวิธีการนี้นะครับ จะสามารถหากำลังสำหรับกลุ่มตัวอย่างขับสำหรับตารางขนาดสองคูณสองหรือใหญ่กว่าได้นะครับ แต่ถ้าเกิด G-Power เนี่ยก็ให้แบบอื่นมาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น exact แล้วก็ proportion inequality to independent groups นะครับ หรือว่าแบบด้านล่างเนี่ยนะครับ คือ สอง อันนี้เนี่ยก็หากำลังได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันใช้สำหรับตารางสองคูณสองเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แล้วก็ใส่ค่า Cohen's W ลงไปนะครับ ใส่ alpha level นะครับ ใส่ total sample size นะครับ แล้วก็ degree freedom ซึ่งจะเท่ากับจำนวนแถวลบหนึ่งคูณกับจำนวนคอลัมน์ลบหนึ่งนะครับ เราแล้วเราก็จะได้กำลังในการทดสอบสมมติฐานทางสถิติออกมานะครับ แบบนี้ การกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างก็สามารถทำได้ สอง ประเภทเหมือนกันนะครับ ว่าการกำหนดการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างจากกำลังที่ต้องการนะครับ หรือว่าการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างจากความผิดพลาดในการประมาณค่าพารามิเตอร์นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างจากกำลังเท่านั้นนะครับ การกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างตามกำลังที่ต้องการนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสุดท้ายให้เป็น a priori นะครับ เพื่อหาขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เก็บกลุ่มตัวอย่างชายและหญิงขนาดเท่ากันนะครับ และท่านคาดว่าคนดื่มแอลกอฮอล์ในเพศชายเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนดื่มแอลกอฮอล์ในเพศหญิงเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าต้องการทดสอบว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในเพศชายและหญิงแตกต่างกัน โดยที่มีกำลังเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือว่า เอช หนึ่ง เนี่ย คนดื่มในเพศชายเท่ากับ สี่สิบ คนดื่มในเพศหญิงเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราต้องการทดสอบว่า สอง กลุ่มเนี่ยแตกต่างกัน โดยที่ให้ได้กำลังเท่ากับ จุดแปดศูนย์ นะครับ เราก็ดูกันจากจากโจทย์นี้นะครับ proportion ของเพศชายเท่ากับ จุดห้า proportion ของเพศหญิงเท่ากับ จุดห้า นะครับ คนดื่มในเพศชายเท่ากับ จุดสี่ คนดื่มในเพศหญิงเท่ากับ จุดสอง นะครับ นั่นอันดับแรกเนี่ยเราหา observed probability ก่อนนะครับ ก็คือว่าหา อัตสัดส่วนในแต่ละเซลล์นะครับ สัดส่วนในเพศชายนะครับ เพศชายมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ดังนั้น คนดื่มเพศชายที่ดื่มเนี่ยก็จะเป็นจุดสี่คูณกับจุดห้าเท่ากับจุดสองนะครับ แล้วก็ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ยากกว่าคือการหา expected probability นะครับ ก็คือว่าเอ่อ proportion ของคนดื่มเท่ากับ proportion ของคนดื่มในเพศชาย เท่ากับ proportion ของคนดื่มในเพศหญิงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเรารู้ proportion ของคนดื่มในเพศชาย กับ proportion ของคนดื่มในเพศหญิงแล้วนะครับใน observed probability นะครับ ถ้าเกิดเราต้องคิดว่าถ้าเรา force ให้ สอง กลุ่มเนี่ย มี probability ของการดื่มเท่ากันแล้ว probability ของการดื่มมันควรจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการคำนวณง่ายๆนะครับคือ probability ของการดื่มนะครับ เท่ากับ probability ของเพศชาย คูณกับ probability ของคนดื่มในเพศชายนะครับ บวกกับ probability ของเพศหญิง คูณกับ probability ของคนดื่มในเพศหญิงนะครับ เท่ากับจุดห้าคูณจุดสี่แล้วบวกกับจุดห้าคูณจุดสองเท่ากับจุดสามนะครับ แล้วเราก็เอาจุดสามตัวนี้นะครับไปคูณเข้าไปนะครับในส่วนของคนดื่ม แล้วก็ ส่วนของคนไม่ดื่มเนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งลบจุดสามใช่ไหมครับ เป็นจุดเจ็ดเนาะนะครับ เราก็ได้ค่าตัวสัดส่วนของแต่ละเซลล์ expected เอ่อ probability ออกมานะครับ เมื่อเราได้ เอ่อ observed probability กับ expected probability ออกมาแล้วนะครับ เราก็ใช้หาค่า Cohen's W นะครับ นี่คืออีกสูตรหนึ่งของ Cohen's W นะครับ ก็คือว่าเอา observed probability นะครับ ลบด้วย expected probability มายกกำลังสองหารด้วย expected probability นะครับ เสร็จแล้วเอามารวมกันของทุกเซลล์นะครับ แล้วใส่ square root ผมก็แทนค่าลงไปนะครับ แบบนี้ได้ค่า โอ เอช ดับเบิลยู เท่ากับจุดสองหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็เอาจุดสองหนึ่งแปด ไปใส่ในตัวตัว G power นะครับ หรือว่าคุณอาจจะกด determine นะครับ แล้วคุณก็ใส่ตัว expected กับ observed probability เข้าไปใน พี เอช ศูนย์ กับ พี เอช หนึ่ง ตามลำดับนะครับ แล้วคุณก็กด calculate ได้นะครับนะวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการหาโดยที่ให้คอมพิวเตอร์เราช่วยเราบางส่วนนะครับคำนวณใน G power นะครับ ก็ใส่ค่าไว้ทั้งหมดนะครับ ได้ใส่ degree freedom ลงไปนะครับ แล้วก็ได้ total sample size เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบหก คนนะครับ สุดท้ายนะครับ การทดสอบ McNemar นะครับ การทดสอบของ McNemar เอ่อเป็นการแปลงนะครับ การทดสอบ chi-square เพื่อเปรียบเทียบตัวแปรแบบจัดกลุ่ม ระหว่างกลุ่มที่เกี่ยวข้องกันนะครับ จะคล้ายๆกับ dependent t-test ยกตัวอย่างเช่น คู่สามีภรรยาเลือกจะกินเจในช่วงเทศกาลแตกต่างกันหรือไม่นะครับ หรือว่าคนในพื้นที่เลือกนักการเมืองคนหนึ่งแตกต่างกันระหว่างช่วงก่อนการเลือกตั้ง หนึ่ง เดือน กับก่อนการเลือกตั้ง สอง วันนะครับแตกต่างกันหรือไม่ การทดสอบ McNemar เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะการเปรียบเทียบระหว่าง สอง กลุ่ม เมื่อตัวแปรแบบจับกลุ่มมีเพียงแค่ สอง ประเภทเท่านั้นนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราทำข้อมูลให้เป็นตารางไขว้นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นประเภทประเทศหนึ่งนะครับมีพรรคการเมืองเพียงแค่สองพรรคนะครับคือ A และ B นะครับแล้วก็ให้ตอบว่าจะเลือกพรรคใดก่อนดีเบตกับหลังดีเบตได้ผลดังนี้นะครับ ก่อนเลือกนะครับเอ่อก่อนเลือกก่อนก่อนดีเบตนะครับมีคนชอบพรรค A ทั้งหมด ห้าสิบบวกยี่สิบ คนเนาะก็คือ เจ็ดสิบ คนนะครับแล้วก็คนชอบพรรค B ก็คือ ยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย คนนะครับ probability ของก่อนก็คือคำนวณจากไอตัว สอง เซลล์บนหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดนะครับ และหลังดีเบตนะครับมีคนชอบพรรค A ทั้งหมด ห้าสิบบวกยี่สิบห้า คนนะครับแล้วก็มีคนชอบพรรค B ทั้งหมด ยี่สิบบวกเจ็ดสิบห้า คนนะครับเราก็สามารถหา probability ก่อนกับ probability หลังได้นะครับ โดยที่เราตั้ง null hypothesis ว่า probability ก่อนเท่ากับ probability หลังนะครับ แล้วก็ alternative hypothesis ก็คือ probability ก่อนไม่เท่ากับ probability หลังนะครับ ก็ได้เซลล์ดังนี้นะครับ เอ ศูนย์ เอ่อ probability ก่อนเราหาได้ยังไงนะครับ คือเอา A บวก B หารด้วย A บวก B บวก C บวก D เนาะ แล้วก็ probability หลังนะครับ ก็คือเอา A บวก C หารด้วย A บวก B บวก C บวก D นะ แล้วเรา simplify ตัว เอ่อ เราทำให้เราทำให้สมการนี้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตัดส่วนทิ้งไปเพราะส่วนมันเท่ากันนะครับ A ที่มาบวกทั้งสองข้างนี่ก็ตัดทิ้งไปนะครับ ก็เลย เอช ศูนย์ B เท่ากับ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นการทดสอบ McNemar นะครับ คือการทดสอบเซลล์ว่าเซลล์ B กับเซลล์ C เท่ากันหรือไม่นะครับ เราก็จะใช้ chi-square goodness of fit test นะครับในนี้หรือว่า binomial test ในการทดสอบได้นะครับ ซึ่ง McNemar บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ทำ chi-square โดยการคำนวณแบบนี้ก็พอนะครับ แล้วก็หาก null hypothesis เป็นจริงนะครับ การกระจายจะเป็น chi-square distribution ที่ degree freedom เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ A B C D มาจากตรงนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ท่านทดลองว่านะครับผู้ร่วมการทดลองจะกดไลค์แตกต่างกันหรือไม่นะครับ ระหว่างโพสต์ถ่ายรูปด้วยตัวถ่ายรูปเซลฟี่คนเดียวนะครับ กับถ่ายรูปเซลฟี่พร้อมกับคนอื่นๆนะครับ เราเก็บข้อมูลผู้ร่วมการทดลอง หนึ่งร้อย คนนะครับ ให้เล่น Facebook แล้วเจอโพสต์ทั้งสองรูปแบบนะครับ สมมติฐานก็คือว่าร้อยละของการกดไลค์นะครับในโพสต์ทั้งสองแบบแตกต่างกันนะครับ คือ เอช หนึ่ง คนกดไลค์ในเมื่ออยู่คนเดียวนะครับ จะไม่เท่ากับคนกดไลค์นะครับจำนวนคนกดไลค์เมื่ออยู่เป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกัน null hypothesis คือมันเท่ากันนะครับ ก็ได้ตารางแบบนี้นะครับ แล้วก็คำนวณ chi-square ออกมาได้เท่ากับ สามจุดสามสาม p เท่ากับ จุดศูนย์หกแปด มากกว่า alpha fail to reject null hypothesis นะครับ แล้วก็คนกดไลค์รูปคนเดียวกับคนกดไลค์รูปตนเองพร้อมกับคนอื่นนั้น ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญอ่ะตัวอย่างถัดไปนะครับ ท่านต้องการทดสอบว่านักศึกษาหญิงนะครับเลือกที่จะแต่งหน้าเต็มที่แตกต่างกันหรือไม่นะครับ จัดเต็มอ่ะพูดง่ายๆนะครับ หากไป สอง คนนะครับกับเพื่อนหญิงที่สนิท และเพื่อนหญิงที่ไม่สนิทนะครับ เราเก็บข้อมูลจากนักศึกษาหญิง สองร้อย คนนะครับ สมมติฐานก็คือว่าการตัดสินใจแต่งหน้าเต็มที่ขึ้นอยู่กับความสนิทของเพื่อนนะครับ เอช ศูนย์ ก็คือ พี หนึ่ง ไม่เท่ากับ พี สอง เอ่อ เอช หนึ่ง พี หนึ่ง ไม่เท่ากับ พี สอง นะครับ แล้วก็ เอช ศูนย์ null hypothesis พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง นะครับ ก็เราทำการวิเคราะห์นะครับ โดยที่เลือก chi-square แบบ contingency table นะครับเป็นตามปกติเลยนะครับ แต่แทนที่เราจะเลือก chi-square ใน Statistics ให้เราเลือก McNemar แทนนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลแบบนี้นะครับ McNemar test ได้ผลออกมานะครับ การทดสอบใน เอส พี เอส นะครับ จะไม่ได้ใช้ chi-square เอ่อจะไม่ได้เปรียบเทียบ chi-square distribution นะครับ จะใช้ exact test แทนนะครับ ซึ่ง exact test เนี่ยจะเป็นจะมาจากการทดสอบทวินามนะครับ โดยหาการกระจายที่แท้จริงนะครับ ของการกระจายแบบทวินาม โดยที่ไม่ได้ประมาณค่าโดยการใช้ normal distribution นะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่ได้คิดมากอะไรนะครับ คุณก็อ่านค่า p ออกมานะครับ ซึ่ง p น้อยกว่า alpha นะครับ แล้วเราก็สรุปว่านักศึกษาหญิงแต่งหน้ากับเพื่อนไม่สนิทมากกว่าเพื่อนสนิทอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ช่วงเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ไปดูในหัวข้อ Chi-square Goodness of Fit Test ได้นะครับ โดยใช้ผ่านการทดสอบทวินามนะครับ แล้วก็การหาขนาดอิทธิพลนะครับ ก็ทำได้เหมือน chi-square contingency table นะครับ ก็คือเรามีการอยู่คนกดไลค์เมื่อคนเดียวกดไลค์เมื่อเป็นกลุ่มนะครับ เราหา proportion ของคนกดไลค์คนเดียวนะครับ กดไลค์เมื่ออยู่เป็นกลุ่มนะครับ หา odds ได้นะครับ แล้วคุณก็หา proportion difference ได้ หา risk ratio ได้ แล้วก็หา odds ratio ได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณลองไปอ่านดูนะกำลังนะครับ คุณก็เลือกสถิติกลุ่มที่ทดสอบคือ exact นะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มสถิติคือ exact สถิติคือ proportion inequality to dependence group นะครับ แล้วก็เลือก post hoc ในการหากำลัง ก็ใส่ลงไป odds ratio เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ proportion of discordant pair นะครับ ก็คือว่าสัดส่วนของช่อง P ช่อง B กับช่อง C นะครับ รวมกันกับเปรียบเทียบกับจำนวนกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะได้ค่ากำลังในการทดสอบทางสถิติออกมานะครับ การกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็ใช้ G power เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นแต่ว่าเราเลือก a priori นั่นเองนะครับ การหาขนาดกลุ่มตัวเชื่อมการหาขนาดกลุ่มตัวตัวอย่างผ่านความกว้างของช่วงเชื่อมั่นนะครับ เราจะไม่กล่าวถึงในที่นี้นะครับ จากตัวอย่างเรื่องการกดไลค์นะครับ คุณก็ใส่ คุณบอกว่า เออ คุณจะทำยังไงเนาะให้ได้กำลังเท่ากับจุดแปดนะครับ หากมีความแตกต่างเท่านี้ คุณใส่ odds ratio เข้าไป ใส่ alpha ใส่ power ใส่ proportion of discordant pair ออกไปนะครับ คุณก็จะได้ขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะครับ